ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มา รู้สึก ดีแล้วก็ขอบคุณมาก ที่ทุกคนมานะคะ อยากขอบคุณ เพื่อนๆแก๊งลพบุรีค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่า แก๊งพวกนี้คืออยู่กับเฟิร์นมานานมาก เพื่อนๆทุกคนอยู่กับเฟิร์นมานานมาก เฟิร์นเลิกคบเขาไม่ได้เพราะเขารู้ความลับเฟิร์นเยอะค่ะ <laughs> คือพวกเราอยู่กันมาทุกช่วงเวลาจริงๆนะคะ แล้วก็อยู่กันมาจน ทุกวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะที่เดินทางมาข้ามน้ำข้ามทะเลฝ่ารถติดมากันในวันนี้นะ ที่มาน่ารักมากๆเลย เดินทางไกลก็ยังมา ขอบคุณญาติ พี่น้อง ทุกคนนะ เฟิร์นดีใจมากๆค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ มันออกมาจากใจจริงๆ ที่เห็นทุกคนมาในวันนี้ ขอบคุณค่ะ
Firstly, I'd like to thank all of my friends, family members, my colleagues that work in the same industry as me, to travel so far from Singapore, Malaysia to Pattaya. Thank you all for coming here today to celebrate <clears throat> our wedding and the birthday of Sonetto. <clears throat> ขอบคุณนะทุกคนเป็นเพื่อนเฟิร์นครับ ขอบคุณทุกคนมา ดูแลเฟิร์นด้วยครับ ครับ ขอบคุณนะครับ
เห็นเพื่อนมีความสุขคือแบบว่าดีใจเขาพูดเสมอค่ะว่าคบกับโจเซฟคือเขา มีความสุขมาก ผู้ชายคนนี้ทำให้เพื่อนของหนูมีความสุขมากเห็นเพื่อนมีความสุขคือแบบว่าดีใจเขาพูดเสมอค่ะว่าคบกับโจเซฟคือเขา
คือเรารู้เราก็เคย คุยกันว่าอยากให้เขาเจอความรักที่ดีแล้วก็อยากให้มี ครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งวันนี้เขาได้เจอแล้ว <laughs> ดีใจกับเพื่อนมากๆ Pull me closer to your touch.
มีความสุขมาก ผู้ชายคนนี้ทำให้เพื่อนของหนูมีความสุขมาก
คือเรารู้เราก็เคย คุยกันว่าอยากให้เขาเจอความรักที่ดีแล้วก็อยากให้มี ครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งวันนี้เขาได้เจอแล้ว <laughs> ดีใจกับเพื่อนมากๆ
Move with your body, I don't wanna stop it.
อยากจะบอกเฟิร์นกับจิ้งว่า ขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตคู่ จับมือด้วยความรักความเข้าใจ ประคับประคองกันตลอดไปนะ รักมึงนะเว้ย
In a haze, it all fades, but I see you clearly. Come right here, take my hand. Oh, is it a night or for life? Let's just see what happens. Can't be wrong, feels so right. Oh, I just can't
In sorrow and in joy, and to have and to hold from this day forward, as long as you both shall live.
I do.
Yes, I do.
moving. Oh, you got me. You got me feeling good tonight. Yeah, you love me. You let me know that it's alright. And when I move with your body, I don't wanna stop it. The way that we're rocking.
Please stand and give them a big round of applause. They are now officially husband and wife. Joseph and Fern, Fern and Joseph. May you live happily ever after. Congratulations, husband and wife.
ผมก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะครับ ซึ่งเป็นบุตรสาวของผมและก็เป็นบุตรเขยนะครับ ก็ผมยินดีนะครับ
You got me. You got me.
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ Happy birthday to you.
Tonight.